ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ แอดมินได้เดินทางลงมา อยู่คำสีดาครับ อยู่คำสีดารามครับ ก็เอามาเบิ่ง เดินทางลงมาอยู่คำสีดาครับ ก็มา เดินทางลงมาครับ สักการะบูชาเนาะ ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภ คนก็ เดินทาง คนก็เดินทาง เขาเอาครับมาสักการะบูชาครับ มาขอพรขอบารมีครับ ปู่ย่าครับ แอดมินก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาภนำปู่เนาะ ก็มาเบิ่งไปนำกันครับว่า ปู่ เพิ่นสิเมตตาให้ตัวใดเนาะ ครับ อันก็ เป็นศาล พ่อปู่ฤาษีครับ พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชครับ ธิดานาคี ศรีดาจันทร์ครับ เพิ่นก็สร้างไว้ครับ งามครับ ผู้ใด เห็นอีหยังก็เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ มาส่องเบิ่งไปนำกันครับ โอ้ ก็รูปปั้นครับ รูปปั้น งามครับ รูปปั้นพญานาคของปู่องค์ย่าเนาะครับเนาะ สวยงามครับ อลังการครับ ครับ ครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ คนก็ไปก็มา ผู้ใดอยากเดินทางมาขอพรขอโชคขอบารมีก็ เดินทางมาได้ครับ อยู่วัดศรีดารามครับ สร้างตัวใหญ่เนาะ เอามาขอโชคขอลาภไปนำกันได้ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นศาลพ่อปู่ฤาษีครับ ก็มาสักการะบูชานะครับเนาะ เอามาเบิ่งไปนำกันครับ มาขอพรขอบารมีปู่เด้อ ปู่เอ้ย เปิดหูเปิดตา เปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ให้มีโชคมีลาภให้ FC ที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้มีโชคมีลาภนำกัน ส่องเบิ่งเด้อครับเด้อ มี นี่ก็มีหินครับ ไม้กลายเป็นหิน ผู้ใดอยากมาเสี่ยงทาย มายกหินเสี่ยงทายขอโชคขอลาภก็มีครับ เบิ่งกันครับ ผู้ใดส่องเห็นตัวใดก็ ปู่เพิ่นสิเปิดให้ดอกเนาะ เห็นอิหยังเลขตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ ผู้เขาเจ้าแนมเห็นก็สิเห็นชัดเลยครับเด้อ ครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ มาทางใดครับ
ไอ้ขี่รถผ่านมาจะอยู่แถวนี้ของบ่ได้เข้ามา
โอ้ ได้มา
ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่ามีศาลปู่ศาลย่า
ครับผม
มีโอกาสได้แวะมาจักเทื่อ
ครับ ครับ
หนูอยู่ไอ้บ้านโคกกลาง
<laughs> ขออยู่หาปู่เพิ่นให้เนาะ หาปู่เพิ่นให้ <laughs> ครับ ก็มาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นศาลธิดานาคีครับ ได้เห็นตัวใดกะเบิ่งเอาครับ เพื่ออยากเดินทางมาขอโชคขอลาภกับเบิ่งนะครับ บางคนเขาเจ้าก็แนมเห็นเป็นตัวเลขครับ อยู่นำต้นนำโตรูปปั้นนี่แหละครับ รูปปั้นเจ้าแม่ธิดานาคีเนาะ ได้เห็นอีหยังกะเบิ่งเอาครับ ส่องเบิ่งเอาเนาะ เพิ่นก็สร้างไว้ให้คนมาสักการะบูชา ซุมเขาเจ้ามีโชคมีลาภ แล้วก็มาสร้างไว้ คนก็แวะเวียนเข้ามาครับแวะเวียนเข้ามา สักการะบูชาบ่ขาดครับ
สีดาจันทร์ปู่ศรีดาจันทร์ค่ะ
ข้างหลังก็เป็น หนองน้ำครับหนองน้ำ
แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็น โอ้มาหัวนี่เพิ่น เป็นปูองค์ใหม่แล้วครับเพิ่นเปลี่ยนปูองค์ใหม่จ้ะนี่ ตะกี้ว่าเป็นจั่งซี้ครับ โอ้เพิ่นเปลี่ยนปูองค์ใหม่
โอ้ไม่ เห็นบ่ ต้นชาแนลเห็นตัวไหนต้นชาแนล
ตะกี้ว่าเป็นปูจั่งซี้ เพิ่นเปลี่ยนใหม่จ้ะนี่
โอ้
โอ้เขาจะมา
มาค่ะ
จะเป็นปูองค์ใหม่นะครับเด้อ
ตรงนี้ ขอโชคได้เลย
น้ำกับแม่ตะเคียนเลยเหรอ
แม่ตะเคียนเพิ่นว่าลูกเบิ่ง
สาธุสาธุสาธุค่ะปู
เบิ่งเอาตัวเลข
แอดมินเดินทางมาครั้งนี้ ปูมีบารมี พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เนาะ
ครับผม เพิ่นก็ เป็นปูองค์ใหม่เนาะ เพิ่นเอาปูองค์ใหม่มาตั้งไว้ ก็บรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะผู้ใดเห็น มาส่องเบิ่งนำกันครับอันนี้ก็เป็นยาตะเคียนครับ
เปิดไว้เด้อ FC เพิ่นโชคมีลาภนำเนาะ
เป็นชนะก็คือ กำลังทำพิธีอยู่ เห็นบ่
อยู่เขาเบิ่งอยู่
มันเลขสามสามบ่ค่ะเออ สามมือหาเป็นเท่าไหร่ มือหาบ่ เลขหาแล้ว
เอออันนี้ละอันนี้สาม
เออเลขหา สามบ่ สามห้า
สามกับแปดก็ตัวเดียวกันนะ
สามกับแปดก็ตัวเดียวกัน
เออ
สามกับแปดตัวเดียวกันนะ
พิจารณาดูค่ะท่านผู้ชม
เห็นเลข3เลข5เลข8ว่างั้น พิจารณานะครับ FC มันเป็นแนวทางเด้อ
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
3กับ8กับ5เดี๋ยวคุณจะได้กะคอมเมนต์เข้ามาค่ะ อย่าเด้อแม่ตะเคียน ขอ
ทางผู้ที่ศรัทธาเขามาดู
ตัวไหนอีก ตัวไหนคะ
ครับผู้ใด
เห็นไหม
ซองเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเลยครับเด้อ
เห็นที่เห็นสามเห็นแปดเห็นห้าครับ
มาขอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ตะเคียนครับ
พิจารณาดูนะครับ แนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาล
แม่ตะเคียน
แต่ว่าแอดมินเห็น35ครับ
ที่ทางผู้ศรัทธา
75
เจ้าปู่เจ้าย่าแม่ตะเคียนทองเขาก็ เห็นเลขสาม
ครับ ก็ผู้ใด
เลขแปดเลขห้า
เห็นตัวใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แต่ว่าแอดมินที่เนี่ยแอดมินเห็นด้วยตาเนาะ
เป็นเพียงแนวทางนะท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ใครเข้ามารับชมรับฟังคลิปที่วัดศรีดารามนี่ก็ขอ
นี่ครับ
ให้มีโชคมีลาภ
3 ครับ
บารมีของปู่แม่ย่า
5ครับ
ประทานพรให้สุข
3 5ครับชัดเจนครับ เห็นชัดเจนครับ โอ้แอดมินบ่เคยเห็นเด็กจังสีจักเทียแล้วครับเด้อ
หาพ่อ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับอยู่ขอนแม่ตะเคียนสีดารามครับ เห็นชัดครับ35ครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ผู้ใดมักนำก็
ติดตาม
เสียงโศกเสียงลาภไว้เด้อครับเด้อ เห็นชัดครับ ชัดเจนเลยครับ35ครับ อย่าลืมไปครับซอง เฮาซองตะไก่ก็เห็นนะครับเด้อ35ครับ ชัดชัดชัด
เนาะชัดคักเนาะ
ชัดครับ
เลขหานะชัดชัด
นี่3
แม่ก็ว่าหา นี่หาแม่น
นี่3 5
สาธุสาธุ
นี่เบิ่งในกล่อง
นี่กล่องแห่งชัดคักเนาะ
3 5
ผู้ใดเห็น เลขหาเนี่ยเด่นคักเลย
3 5
มันก็1 กับ8มันก็1กับเลข8วะเนี่ยตรงนี้ โค้งๆเลย
หาอยู่นะครับ
3 5 8 5บ่ครับ
ถามหา 8
3 5 3 8 3 5
คือว่า คือมาเบาหน่อยผ้ารวยว่า
เห็นชัดอยู่ครับ
เนาะเล
พิจารณานะครับ
ข 5นะ
เป็นแนวทางนะครับ ทางทีมงานก็เห็นนะ
35 มากับ 85ครับ อยู่ขอนแม่ตะเคียนครับ สีดารามครับ โอ้คนให้โชคให้ลาภเลยเด้อ FC ผู้ใดเข้ามารับชมก็ ผู้ใดมักตัวนี้ก็ จัดไปครับผู้ใดมักนำก็ได้
น่าจะคุ้นๆนะบอกไว้หน่อย เริ่มคุ้นแล้วบ่
จัดไปเลยครับเด้อ ผู้ใดมักนำที่เนี่ยแอดมินเห็นชัดเจนครับ35เนาะ เอามาตี ควงเอาเลือกเอาใช่ ตีควงเอาเลือกเอาใช่แล้วนะ เพิ่นให้รูปข้างหลังเด้อ ตามที่จริง พญานาค ตามตำราเพิ่นให้ลูบหลังฆ้อง ลูบหลังฆ้อง ขอโชคขอลาภ เอา
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
แม่ สีดารามเพิ่นให้เห็น35แล้วครับเด้อชัดเจนครับ อยู่ขอนแม่ตะเคียนครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ ลงทุนไว้น้อยครับ ลงทุนไว้น้อยครับ แอดมินบ่เคยเห็นจักเทื่อ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับที่มานี่ล่ะ เด็กชัดเจนครับ35ว่าซั่นก็85ครับ เนาะ เอาไผอยากรุ่นเอาตัวนี้ไผอยาก มักนำก็
อยู่กับที่เป็นที่
ไปลุ้นนำกันครับ
หลุดเลยนะดู
ครับ35ครับ จำไว้เลยครับเด้อเพราะว่าแอดมินลง ไว้นี่มื้อนี้มันก็เพิ่งเมื่อตัดล้างเลขออกนะครับประมาณวันที่21เนาะมื้อนี้ก็ได้
มาแต่
อ่า
บ่ได้ซื้อ
หาเบิ่งครับหาเบิ่งหา แม่เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ไปซอง
ย่าตะเคียนให้โชคให้ลาภ
ไม่อยู่ตัวไหนมัน
อ๋ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับเด้อ คันผู้ใดมักนำแอดมินก็ ตัวนี้แหละครับ คิดว่า เป็นตัวนี้ครับ อันนี้ก็ ถ้าอยากเดินทางลงมากะ มาสกราบสักการะขอพรได้ครับ ให้ อาหารป่าก็มีครับผู้ใดอยาก ให้อาหารป่า ให้อาหารป่า ก็มีสะพานครับก็ มา เดินครับให้อาหารป่าเพิ่นก็เฮ็ดสะพานให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกวงหนึ่งครับ บรรยากาศดีครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ช่องมหาเฮง พาม่วนช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็แอดมิน ที่แอดมินมองเห็นเด้อก็เป็น35ครับว่าสั่นก็85ครับ ขั้น FC ท่านใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ